นางวิสาขาอุบาสิกา เรื่องมีอยู่ว่า นางวิสาขานั้น ตั้งนางกุมาริกาชื่อสุทัตตีผู้เป็นหลานสาวของตน ให้ทำการขวนขวายแก่ภิกษุสงฆ์ในเรือน ต่อมานางกุมาริกานั้นตายไป นางวิสาขาจัดแจงฝังศพของนางแล้ว ไม่สามารถจะอดกลั้นความโศกไว้ได้ มีความทุกข์ความเสียใจ จึงไปสู่สำนักของพระศาสดา ถวายบังคมแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระศาสดาได้ตรัสถามเธอ เธอกราบทูลถึงเรื่องนั้นโดยละเอียด พระองค์ได้ตรัสถามว่าวิสาขา ในกรุงสาวัตถีนี้มีมนุษย์ประมาณเท่าไร แปดโกฏพระเจ้าข้านางวิสาขาทูล ถ้าคนมาเท่านี้พึงเป็นเหมือนหลานของเธอ เธอพึงปรารถนาเขาหรือไม่ ไม่ปรารถนาพระเจ้าข้า ก็คนในเมืองสาวัตถีตายวันละกี่คน มากพระเจ้าข้า เมื่อเป็นเช่นนี้พระศาสดาตรัสถามต่อไปว่า เวลาที่เธอไม่เศร้าโศกก็จะไม่พึงมีไม่ใช่หรือ เธอพึงเที่ยวเดินร้องไห้อยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนทีเดียว ข้อนั้นยกไว้เถิดพระเจ้าข้านางวิสาขาทูล หม่อมฉันทราบแล้ว ลำดับนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าถ้ากระนั้น เธออย่าเศร้าโศก ความโศกก็ดีความกลัวก็ดี ย่อมเกิดจากความรักแล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ความโศกย่อมเกิดแต่ความรัก ภัยย่อมเกิดจากความรัก ความโศกไม่มีแก่ผู้พ้นจากความรักแล้ว ภัยจักมีแต่ไหน คติจากเรื่องนี้ การร้องไห้เศร้าโศกเพราะการตาย ของคนใดคนหนึ่ง ย่อมไม่สมควรอย่างยิ่ง เพราะอย่างไร เขาก็ไม่มีวันกลับคืนมา เสียน้ำตาเปล่าๆชีวิตเอ่ยชีวิต เจ้าเคยคิดบ้างไหมหนอ วันนี้ที่เกิดก่อ วันหนึ่งหนอก็มาลาย วันคืนที่ผ่านผัน ยิ่งนับวัน ก็น่าใจหาย เกิดแก่และเจ็บตาย มีอะไรให้พึ่งพา เจริญธรรม